คางคกชนเขื่อนนั่นนั่นอีกตัวหนึ่งนั่นก็ไม่หยุดแซะเขาเออไปเห็น นะไม่รู้อะท่านรอง คลิปที่มันแอบอัดท่านรองไว้ที่อยู่ในวัดที่คุยกันน่ะ ทำตัวให้เป็นกลางนะเจ้าคะท่านเป็นถึงเจ้าหน้าที่แล้วก็ฝาก ถึงพระอาจารย์ด้วยพระอาจารย์กวนปุ่นนะ ทำตัวให้เป็นกลางนะเออทำไมต่อหน้าอ่า YouTube พูดอีกอย่าง YouTube ยูทูบเบอร์สายคุณนาทีทำไมพูดอีกอย่างนะลับหลังพูดอีกอย่างเอาดีๆเอาดีๆแม้กระทั่งท่านรองนะคะที่เข้าไปหาพระอาจารย์กวนปุ่นกับอีคังคกชนเขื่อนนั่นนะโอ้ เลยมีร้องห่มร้องไห้ขึ้นมาอีกโอ้ยนะทำไม่ยอมนะระวังนะคะระวังถ้าไม่อยู่ตรงกลางไม่ยืนอยู่บนกฎหมาย ท่านรองเองก็จะลำบากถ้ายังไปฝืน อยู่ ช่วยเหลืออีอีคังคกชนเขื่อนนะก็ต้องท่านก็ต้องรับสภาพ การจะถูก ประนามด้วยนะเจ้าค่ะอืมแล้วก็นมัสการพระอาจารย์กวนปุ่นนะคะการเข้าหาพระมึงบอกสวัสดีพระอาจารย์โคตรพ่อโคตรแม่งไม่ได้สอนเหรอการเข้าถึง พระสงฆ์องค์เจ้าใช้คำว่าอะไรนะมาฟังกูด้วยนะอีคังคกชนเขื่อนนะกราบนมัสการนะมึงไม่ต้องไปทักทายฮัลโหลสวัสดีพระอาจารย์อีสานนะการเช้าโชว์ของอี อีคังคกชนเขื่อนนะพี่น้องวิ่งไปหาตีนถึงในที่ของเขานะคะไปท้าทายเหยิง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 โอ้ยมึงนี่โชคดีสุดฤทธิ์เลยนะถ้าเป็นกูนะมึงมึงว่าได้ขับกลับมาดอกนะมึงเจอตะมึงเจอตะปูตะไบไอไอตะปูไอตะปูนี่แล้วนะคะเอออีสัตว์นะคะนั่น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 กูจัดไว้ให้มึงนะมึงเห็นไหมเนี่ยกูจัดของไว้ให้มึงเนี่ยนะเห็นว่ามึงเลือกเอาเด้อมึงสิเอาอันใกล้และแตงกวานั่นน่ะมึงไม่หู้แต่ว่าเดี๋ยวแตงกวาอันใหญ่นี่โอ้ยสัตว์ใส่ปากมึงน่ะหมุนหมุนหมุนแล้วก็ทุบทุบทุบหนังหนามึงเนี่ยอีห่าลาบหืม เป็นบ่ล่ะน่ะกินเป็นบ่ล่ะน่ะฮะกินว่าเป็นดอกอีสันดานอันหมาเนี่ยกินเป็นแต่อย่างเดียวคืออีหยังน้อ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  อันอย่างนะของที่นั่งฝันมโนโอ้ ของท่านรองโอ้รองอย่างน้อแบบนี้เนี่ยบอกกูเนเดอร์นะคะมึงทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อ มัดตัวมึงเองอีกแล้วนะคะไลฟ์สดไลฟ์สดเนี้ยของมึงอะนะคะที่เข้าไปถึง พื้นที่เขาน่ะนะเข้าไปให้ให้เขาอันนั้นมึงแต่ฮะให้เขาโอ้พูดด่ามึงให้ให้มึงให้มึงไปด่าให้เขาเกิดอาการอารมณ์โมโหยั่วยวนใช่ไหมยั่วยวนให้เขามาจัดการมึงใช่ไหมพอเขาจัดการมึงจะได้ฟ้องร้องเอาหรือเอานั่นอย่าไปหลงกลมันเด้อพี่น้อง YouTube อันในกกอกนะคะอย่าไปให้ค่ามันนะคะมันก็คือเศษขยะเศษขยะที่ปลิวเข้าไปนะที่กำลังจะไปให้อ่าทางพี่ๆ YouTube ในกกอกมาเล่นงานมันตอนช่วงขณะมันเข้าไปนะคะอย่าไปหลงกลมันอีสัตว์นี่นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะไอ้ที่มึงบอกว่าอ่า อ่าอะไรนะไปแจ้งความเขาเรื่องถึงขึ้นถึงสู่ศาลอยู่รอศาลอยู่ มันออกจากโรงพักเตางอยแล้วไปหาอีปวก อีสันดานสัวอีหนาเซ็ตหนังแตกหมาฮะกูถามหน่อยทุกวันนี้มึงไม่มีจะแดกจนต้องวิ่งล่อนเข้าไปหาเกาะชายคาในชัยพลกินขนาดนั้นเลยเหรอแล้วมึงไปพูดนะว่าเอ่อปู่ปาริจิตเป็นงูดินงูอะไรของมึงน่ะเอ๊ะเมื่อก่อนมึงก็ไปยืนลำอ่ากลิ้งเป็นลูกขนุนอยู่ไม่ใช่เหรออีสัตว์มึงอย่าลืมนะอีตรงนั้นมันไม่ใช่ผีขนุนนะเว้ยตรงนั้นไม่มีต้นขนุนให้มึงไปเสงนะอีอีเวนอีดอกทองนะคนอย่างมึงน่ะด่ายังไงก็ไม่เจ็บเพราะอะไรรู้ป่ะหนังหนาเห็นได้ได้ข่าวว่าเข้าไปแสมแพมในช่องอ่าน้องนางฟ้าด้วยนี่อู้ทำไมไม่เข้ามาตอนที่กูกำลังขึ้นไลฟ์สดเนาะอีดอกเอ้ยจัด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 จับ เอาไม้เอาหนังสติ๊กดีด แตกให้อีเหี้ยนะแล้วเอาสากกระเบือทาพริกทาเกลือ ยัดใส่เข้าไปยัดปากมึงเนี่ยอีเหี้ยอีท่อนล่างมึงไม่มีความรู้สึกเลยอีสัตว์รับมันมันโกงเป็นไอ้นี่แล้วเป็นถ้ำไอ้ ถ้ำไม้แย้มึงแล้วไม้แย่แย้มึงเนี่ยอีสัตว์นะโอ้โห เอามึงเนี่ยคลิปเนี้ยแหละที่มึงจะทำให้ ไอ้ไอ้ ท่านรองของมึงอะน่ะเสื่อมเสียชื่อเสียงในอีสัตว์นะมึงรู้หรือเปล่ามึงบอกว่าโอ้โหท่านรองเข้าข้างมึงนะงูนอย่างนี้มึงระวังดีเนี่ยท่านรองนะพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะใครเอ่อถ้าเกิด YouTube ในนั้นเขาไปแจ้งความนะท่านรองต้องมาให้เป็นสักขีพยานให้มันด้วยนะไม่อย่างนั้นนะโอ้โหคดีไม่เดินหน้านะเจ้าคะต้องฝากถึงท่านรองด้วยรองอธิบดีไหนก็ไม่รู้อีสัตว์นะมึงพูดดีจังเลยอะไรก็ลองลองลองเดี๋ยวอีสักหน่อยมึงจะโดนมึงลองโดนตีนกูสักทีนะอีเหี้ยนะอีสัตว์นะอีนรกคนอย่างมึงอ่ะต้องเจอตีนมึงมึงพูดดีๆไม่รู้เรื่องหรอกอีสัตว์นรก เป็นคนอย่างมึงน่ะพูดไม่รู้เรื่องอีเหี้ยเนี่ยนะไปไปอมอันไอ้นั่นไอ้แต่แต่นู่นมึงไอ้อีสัตว์นะอม หัวโปรตีนในแต่แต่นู่นไอ้อีเหี้ย ชีวิตของมึงไม่มีเหี้ยอะไรหรอก วันๆขับรถหาแต่หาแต่เรื่องอีเหี้ยเอ้ยเกิดมาเป็นคนกูละสมเพชผัวมึงเหลือเกินนะที่มี ที่มีเมียจังไร หาแต่เรื่องเข้าตัวเออเออท่าน ภรรยาสามีเราอ่ะเขาให้เราออกมาทำหน้าที่นู่นนี่นั่นทำหน้าที่ห่วยเลยอีสัตว์ ทำหน้าที่เหี้ยอะไร มึงช่วยตอบกูหน่อยมึงทำหน้าที่เหี้ยอะไรเนี่ยทุกวันเนี้ย ฮะหาเงิน ไปซื้ออัน ยาแก้อักเสบอักเสบเหรออีสัตว์เป็นหนองในเหรออีเหี้ยฮะมึงเป็นหนองในอยู่ใช่ไหม หาตังค์ซื้อยาแก้หนองในแดกเหรอฮะ อีหีสาธารณะอีเวน นะกูฝากถึงมึงไอ้อีคางคก ตกเหวอีคางคกตอนแม้ถ้ากูเป็นปู่ปริจิตนะกูจะแกล้งๆทำเป็น ทำตัวโอนอ่อนลงมาแล้วก็พังตุ่มใส่หนามึงในอีดอกนะอีสันดานหมาอีสัตว์ซัวอีนรกนะมึงเกิดเป็นเหี้ยหรือเกิดเป็นอะไรกันแน่เนี่ยไปหาออกไม่พ้นกกอกเหรอฮะออกไม่พ้นไอลานพญานาคเหรอฮะไปอาศัยบารมีท่านเหรอโอ้โหสันดานหมาสันดานชั่วอย่างมึงเนี่ยไม่สมควรนะไม่สมควรที่จะอยู่ในตรงนั้นเลยอีเหี้ย นะใครก็ตามแต่บอกพี่น้อง YouTube อยู่ตรงนั้นน่ะไม่ต้องให้ค่ามันไม่ต้องไปมองมันไม่ต้องไปใส่ใจมันให้ส้นตีนน่ะยกส้นตีนให้มันน่ะอีเหี้ยเนี่ยอีนี่ต้องแดกส้นตีนนะส้นตีนใครส้นตีนอืม ผัวผัวมันไอ้ท่านรองเนี่ยสักวันหนึ่งมันจะโดนไอ้ท่านรองเนี่ยเอาเอาตีนตบปากอีเหี้ยเนี่ยนะ ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเอ้ย โอ้ยอี อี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 เมียรองนายกอืม ต้องไอ้นี่มึงเลย กูยอมมึงได้อีเมียรองนายกเอ้ยนะ แหมเขาจะต้องมีบอดี้กงบอดี้การ์ดไม่ต้องกลัวนะพี่น้องไม่ต้องกลัว มีคนดูแลอย่างดีอีสัตว์ ใครก็ดูแลมึงหืม อีเหี้ยใครก็ดูแลมึงช่วยบอกกูหน่อยฮะ เขาเบื่อมึงจะตายหาแล้วอีสัตว์วันวันวิ่งหาแต่เรื่องให้เขาอีนรกมึงไม่รู้ตัวอีกเหรอ โอ้โหเก่งเหลือเกินเก่งกาจเหลือเกิน เดี๋ยวท่านรองนั้นท่านรองนี้มึงระวังให้ดีอ้างดีๆอ้างอ้างให้ดีมากๆนะอีควาย